สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจของหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นในส่วนของรอบเย็นนะ ถ้าใครที่ชอบข่าวสารอะไรแบบนี้อย่าลืมนะครับ ฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปหน่อยกันละกันนะครับ และสำหรับคลิปนี้เนี่ยมันจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนั้น แล้วก็ไปอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดของสโมสรลิเวอร์พูลพร้อมๆกันได้เลยครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกับไอ้เจ้ามานูโคเน่แข้งกองกลางของโบรุสเซียมุนเชียนกัดบลักก่อนเลยกันละกันนะครับ มีการเปิดเผยว่าสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยได้ส่งตัวแทนเข้าไปสอบถามสถานการณ์ของเขามาด้วยนะครับ ก็สำหรับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ อย่างที่ทุกคนรู้กันเป็นอย่างดีนะในตลาดครั้งนี้ ก็ต้องการที่จะเสริมทัพในตำแหน่งกองกลางมากที่สุดนะครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็เชื่อมโยงอยู่กับนักเตะหลายๆคน ถ้านับกันดีๆเนี่ยน่าจะประมาณเกือบ ยี่สิบ คนแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดิเคนไรท์ เมสันเมาท์ อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ ลูเบนเนเวส อะไรประมาณนี้นะครับ เพียงแต่ทว่าล่าสุดมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ เพราะนักข่าวในระดับที่หนึ่งอย่างฟาบริซิโอ โรมาโนได้ออกมาโพสต์ทวิตเตอร์นะครับว่าสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยได้ให้ความสนใจแข้งที่ชื่อว่ามานูโคเน่กองกลางของสโมสรโบรุสเซียมุนเชียนกัดบลักอีกหนึ่งคนนะครับ โดยทางโรมาโน่นะครับเขาก็โพสต์ผ่านทวิตเตอร์ประมาณว่าในตอนนี้นะครับสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยได้มีการส่งตัวแทนเข้าไปเจรจาสอบถามราคาค่าตัวเบื้องต้นของเจ้าแข้งรายนี้มาแล้วรอบหนึ่งนะครับเมื่อประมาณสักสัปดาห์ที่แล้วนะ ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเห็นบอกว่าทางโบรุสเซียมุนเชียนกัดบักเนี่ยก็ให้คำตอบสโมสรลิเวอร์พูลตอบกลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าโอเคถ้าหากอยากได้ไอ้เจ้าแข้งรายนี้เนี่ยก็ให้เตรียมเงินเอาไว้ประมาณสัก สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านยูโรได้เลยนะครับ โดยสำหรับไอ้เจ้าโคเน่คนนี้นะครับปัจจุบันก็มีสัญญาอยู่กับต้นสังกัดยาวไปจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับแล้วก็มีออปชั่นในการขยายสัญญาออกไปอีก สิบสอง เดือนนะครับก็คือ หนึ่ง ปีนั่นแหละนั่นหมายความว่าราคาประมาณสัก สี่สิบ ล้านยูโรเนี่ยก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างจะสมเหตุสมผลนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะ ทีนี้มาต่อกับข่าวของลุยดิอาสหน่อยดีกว่านะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาลุยดิอาสแกได้โพสต์บางสิ่งบางอย่างใน Twitter เพื่อที่เป็นการบอกใบ้ว่าแกจะคว้าแชมป์ในซีซั่นหน้าด้วยนะครับ ก็สำหรับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับในซีซั่นนี้ก็ทำได้เพียงแค่จบอันดับ ห้า ของตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษเท่านั้นนะครับซึ่งนั่นก็หมายความว่าในซีซั่นหน้าจะได้โควต้าไปเล่นในรายการยูฟ่ายูโรปาลีกเท่านั้นนะครับ ซึ่งเมื่อคืนนะครับที่ผ่านมาเนี่ย มันมีนักเตะของสโมสรลิเวอร์พูลอย่างลุยดิอาสนะครับแกเนี่ยไม่รู้นึกอะไรนะอยู่ดีๆก็ได้มาโพสต์ Instagram ส่วนตัวนะครับ โดยแกเนี่ยโพสต์ประมาณว่า ทุกๆคนในซีซั่นนี้เราได้เรียนรู้อะไรต่างๆมากมาย แต่ฤดูกาลที่ยากลำบากมันก็จบลงแล้ว ผมขอขอบคุณทุกๆคนที่สนับสนุนสโมสรลิเวอร์พูลทั้งในช่วงที่เรามีการแข่งขันและไม่มีการแข่งขัน ผมขอรับปากไว้เลยว่าในซีซั่นหน้าทุกอย่างมันจะดีขึ้น และเชื่อได้เลยมันจะต้องมีการเฉลิมฉลองที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้น เจอกันใหม่ทุกๆคนในซีซั่นหน้า ลุยดิอาส แข้งของสโมสรลิเวอร์พูลวัย ยี่สิบหก ปี แกก็โพสต์เอาไว้ประมาณนี้นะครับ โอ้โห ก็ต้องบอกว่าเป็นการโพสต์ที่ปลุกใจเด็กหงส์ค่อนข้างดีเลยนะครับ ยังไงซะก็หวังว่าแกจะสามารถทำได้ตามที่แกพูดกันแล้วกันนะ ยังไงก็ขอโชคดีแล้วกันนะครับสำหรับลุยดิอาสสำหรับซีซั่นหน้า ทีนี้มาต่อกันที่เรื่องราวของเมสันเมาส์หน่อยดีกว่านะครับ มีการเปิดเผยว่าในตอนนี้เนี่ยเด็กหงส์ยังพอมีโอกาสลุ้นดีลของเมสันเมาส์อยู่นะครับ ก็สำหรับเมสันเมาส์นะครับในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้อยู่ดีๆก็มีข่าวแปลกๆเกิดขึ้นกับเขานะครับ นั่นก็คือเขาเนี่ยได้ไปตกลง ตอบรับข้อเสนอส่วนตัวกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซะอย่างนั้นนะครับ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นทางสโมสรลิเวอร์พูลที่ให้ความสนใจเขามาอย่างยาวนานนะครับ เพียงแต่ทว่าเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะครับ มันมีนักข่าวท่านหนึ่งที่ชื่อว่าเบนจาคอบได้ออกมาเปิดเผยว่าในตอนนี้ทางสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยก็ยังพอมีลุ้นเกี่ยวกับเรื่องของเมสันเมาส์นะครับ เพราะดีลของเมสันเมาส์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่ปีศาจแดงจะปิดลง โดยเบนจาคอบนะครับแกโพสต์เอาไว้ใน Twitter ประมาณว่า ในตอนนี้สิ่งที่ผมรู้มาก็คือเมสันเมาส์เนี่ยยินดีที่จะย้ายไปอยู่กับปีศาจแดงและเขาก็ได้ตอบรับข้อเสนอส่วนตัวด้วยกันแล้ว เพียงแต่ทว่าในตอนนี้ปัญหามันเกิดขึ้นเพราะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยยินดีที่จะจ่ายค่าตัวของเมสันเมาส์สูงสุดเพียงแค่ หกสิบ ล้านปอนด์เท่านั้น แต่สำหรับเชลซีพวกเขาต้องการค่าตัวของเมสันเมาส์อยู่ในระดับ แปดสิบ ล้านปอนด์ ซึ่งทำให้ในตอนนี้มันมีปัญหาเกิดขึ้นทำให้ทั้งสองสโมสรยังไม่สามารถตกลงกันได้ ทางเบนจาคอบแกก็โพสต์เอาไว้ประมาณนี้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าอ้างอิงจาก บทวิเคราะห์ของเบนจาคอบเนี่ยว่าค่าตัวของเมสันเมาส์มันอยู่ในระดับ แปดสิบ ล้านปอนด์ก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่ามันเป็นค่าตัวที่ค่อนข้างแพง ซึ่งทางสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยก็คงไม่สามารถที่จะจ่ายเงินในระดับนี้ได้ไหวนะครับ ถึงแม้ว่าทางเมสันเมาส์จะไม่ได้ไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ตามนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะ ทีนี้มาต่อกันที่ข่าวสารของไอ้เจ้าจูดเบลลิงแฮมกันหน่อยดีกว่านะครับ เมื่อคืนมันมีผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ ได้ออกมาเปิดเผยว่าอนาคตของจูดเบลลิงแฮมเนี่ยน่าจะรู้กันภายในสัปดาห์หน้านี้แล้วนะครับ ก็สำหรับจูดเบลลิงแฮมนะครับแข้งกองกลางของสโมสรโบรุเซียดอร์ทมุนด์ก่อนหน้านี้ก็ตกเป็นข่าวว่าทางเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยอยากจะเอานะไอ้เจ้าแข้งในนี้เข้ามาเสริมทัพนะครับเพียงแต่ประมาณสักสองอาทิตย์ที่ผ่านมาอยู่ดีๆฟาบริซิโอโรมาโนเหยี่ยวข่าวในระดับ tier หนึ่งได้ออกมาเปิดเผยว่าแกเนี่ยตบปากรับคำจะย้ายไปอยู่กับสโมสรเรอัลมาดริดซะอย่างนั้นนะครับ เพียงแต่ถ้าว่าเมื่อ หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมามันไม่จบแค่นั้นนะครับมันดันมีสื่ออย่างเดอะมิลเลอร์ได้ออกมาเปิดเผยว่าในดีลของจูดกับเรอัลมาดริดเนี่ยมันมีปัญหาเกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆนะครับและอาจจะทำให้จูดเนี่ยแกตัดสินใจพลิกกลับมาซบกับสโมสรลิเวอร์พูลก็เป็นได้นะครับ และล่าสุดนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยมันมีผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรโบรุเซียดอร์ทมุนด์ที่ชื่อว่าเซบาสเตียนเคลนะครับแกได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าอนาคตของจูดว่าจะได้ย้ายไปอยู่กับทางลิเวอร์พูลหรือว่าทางเรอัลมาดริดมันจะรู้ภายในสัปดาห์หน้านี้แล้วนะครับโดยแกเนี่ยให้สัมภาษณ์เอาไว้กับสื่ออย่างสปอร์ตบิลประมาณว่า ในดีลของจูดเบลลิงแฮมเนี่ยผมยืนยันได้เลยว่ามันจะชัดเจนมากๆในอีกไม่กี่วันหรืออย่างช้าก็คืออีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า งานของผมเนี่ยก็คือการเตรียมพร้อมสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างเราจะต้องทำตามขั้นตอนแต่ถ้าถามว่าในตอนนี้ผมบอกอะไรพวกคุณได้หรือเปล่ามันยังไม่มีอะไรที่ผมพอจะพูดได้ เซบาสเตียนเคลผู้อำนวยการกีฬาของโบรุเซียดอร์ทมุนด์แกก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้นะครับ อ่าก็ยังไงลุ้นกันอีกทีในช่วงหลังจากนี้อีกสักสองสัปดาห์กันแล้วกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้เจ้าจูดเบลลิงแฮมแกจะได้ย้ายไปอยู่กับสโมสรไหนนะครับแต่ถ้าหากถามความรู้สึกของผมเนี่ยไม่น่าที่จะพลาดนะครับที่แกจะได้ย้ายไปอยู่กับสโมสรเรอัลมาดริดนะครับเห็นบอกว่าค่าตัวเนี่ยสูงถึงหนึ่งร้อยสามสิบล้านปอนด์เลยนะโอ้ my god อะไรมันจะแพงเวอร์วังขนาดนั้น ทีนี้มาปิดท้ายกับข่าวของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กันหน่อยดีกว่านะครับ ทางฟาบริซิโอโรมาโนได้ออกมาเปิดเผยว่าไม่แน่นะครับราคาค่าตัวของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์มันอาจจะไม่แพงถึงระดับเจ็ดสิบล้านปอนด์ก็เป็นได้นะครับ ก็สำหรับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับก็ไม่น่าจะผิดพลาดอะไรนะแค่น่าจะเป็นแข้งคนแรกที่ทางสโมสรลิเวอร์พูลจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้แล้วนะครับเพราะนักข่าวในระดับ tier หนึ่งไม่ว่าจะเป็นฟาบริซิโอโรมาโนเจมส์ดักเกอร์หรือว่าใครก็ตามนะครับรายงานไปในทิศทางเดียวกันนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยสามารถตกลงล่วงหน้ากับสโมสรไบรตันในการคว้าตัวอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงแต่ในตอนนี้นะครับหลายๆคนที่เป็นแฟนบอลของลิเวอร์พูลเนี่ยคงจะกำลังลุ้นว่าแล้วเมื่อไหร่จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการสักทีล่ะมีแต่จอจอจอใกล้ใกล้ใกล้แล้วมาหลายวันแล้วนะครับเนี่ยไม่เห็นจะเปิดสักที ซึ่งล่าสุดนะครับฟาบริซิโอโรมาโนก็ได้ออกมาให้คำตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โดยทาง ฟาบริซิโอ โรมาโน่ นะครับได้โพสต์ Twitter เอาไว้ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงระหว่างที่ผมกำลังแปลข่าวอยู่เนี่ยโดยแกโพสต์ประมาณว่าในดีลของ อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ นะครับมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมีราคาน้อยกว่า หกสิบห้า หรือ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ตามที่เคยมีข่าวก่อนหน้านี้นะครับ เนื่องจากสโมสรไบรตันเนี่ยไม่ได้ตั้งราคาของ อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ เอาไว้สูงสักเท่าไหร่หลักๆก็น่าจะเป็นเพราะเจ้าตัวเนี่ยต้องการที่จะย้ายออกจากทีมด้วยตัวเองนะครับก็ไม่รู้ว่าไบรตันจะมีประโยชน์อะไรที่จะรั้งแกไว้นะครับก็เลยทำให้ราคาค่าตัวเนี่ยมันไม่แพงจนเกินไป ส่วนเรื่องที่ว่าจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่นะครับฟาบริซิโอ โรมาโน่แกระบุเอาไว้ว่ามันจะเสร็จสิ้นกันภายในสัปดาห์หน้านี้แล้วนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะ อ้อมีอีกหนึ่งเรื่องนะครับเกี่ยวกับสัญญาของเขาเนี่ยหลายๆสื่อรายงานออกมาไม่ค่อยตรงกันนะครับบางสื่อก็บอกว่าเซ็นสัญญาสี่ปีบางสื่อก็บอกว่าเซ็นสัญญาห้าปีบางสื่อก็บอกว่าเซ็นสัญญาหกปีนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็คงจะต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับว่าถึงเวลาจริงๆเนี่ยเขาจะเซ็นสัญญาอยู่กับลิเวอร์พูลกี่ปีกันแน่นะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะ ผ่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับก็เหมือนเดิมก่อนที่เราจะจากกันไปอย่าลืมนะครับถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปหน่อยกันละกันนะครับและสำหรับใครที่อยากจะติดตามกันไว้เนี่ยอย่าลืมนะครับมันมีปุ่ม Subscribe ให้กดอยู่นะยังไงก็กดกันเอาไว้ด้วยล่ะ ส่วนสำหรับคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของผมและขอกล่าวคำลากันเลยก็แล้วกันนะครับสวัสดีครับ